สวัสดีค่ะ ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้จะเป็นสามท่าโยคะแก้ปวดหลังวิธีแก้ปวดหลังด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากวอร์มร่างกายกันก่อนนะคะ ประกบเท้าเข้ามาหากันค่ะ เอามือทั้งสองข้างรวบฝ่าเท้าเข้ามาค่ะ จากนั้นค่อยๆขยับหัวเข่าขึ้นลง butterfly ค่ะ ท่า butterfly นะคะจะดีมากๆเลยสำหรับการเปิดข้อต่อสะโพกนะคะ ใครที่สะโพกตึง จะมีปัญหาในการเข้าท่าต่างๆมากมายนะคะ ขออภัยในความวุ่นวายของลูกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาทำ butterfly กันดีกว่าค่ะ ท่า butterfly นี้ช่วยให้สามารถปรับ alignment ส่วนล่างของเราได้ดีขึ้นนะคะ ถ้าฉีกขา ถ้าเส้นหลังขาของเราไม่ตึง ถ้าสะโพกเราตึง ท่าของเราก็จะไม่สวยนะคะ ทีนี้โก่งหลังนะคะ ตีหัวเข่าให้สูงขึ้น แล้วเวลาลง ลงไปให้ถึงพื้นนะคะ ถ้าไหวนะคะ Butterfly Pose นะคะ ถ้าเต็มจะเป็นแบบนี้นะคะ โก่งหลังขึ้นเก็บท้อง หัวเข่าตีให้ถึงต้นแขน เวลาตีลงตีให้ถึงพื้นนะคะ กางขาออกนะคะ ให้เป็นตัว V หรือเท่าที่กางไหวนะคะ เราจะยืดเส้นประสาท สนติกัน ท่าจักกี้สันจราสนะนะคะ ประสานมือกำมือไว้ที่หน้าอกประสานไว้นะคะ หายใจเข้ายืดอก หายใจออกส่งมือไปหาเท้าขวา วาดมือเป็นวงกลม ไปที่พื้นไปหาเท้าซ้าย นับหนึ่งค่ะ ส่งหาเท้าซ้าย ยกตัวขึ้น นับสอง หายใจออก ส่งมือไปหาเท้าขวาวาดมือเป็นวงกลมกว้างๆ นับสาม ยืดพับลำตัวกดอกลง นับสี่ค่ะ ยืดพับลำตัวลง ยกลำตัวขึ้น นับห้า เราจะ reverse หรือกลับข้างกันนะคะ หายใจเข้ายกอกขึ้น หายใจออก ส่งมือไปหาเท้าซ้าย แล้ววาดมือเป็นวงกลมไปหาเท้าขวากว้างๆ นับหนึ่งค่ะ ส่งมือหาเท้าซ้ายนะคะ วาดมือมาหาเท้าขวายกลำตัวขึ้นนับสอง ส่งมือไปหาเท้าซ้ายวาดมือไปหาเท้าขวา แล้วยกลำตัวขึ้นนับสาม ส่งมือไปแล้วสุดแล้วขึ้นมาค่ะ สี่ หายใจเข้า ส่งมือไปหาเท้าซ้าย ห้า ส่งมือไปหาเท้าซ้ายแล้ววาดมือไปถึงเท้าขวา หก ทีนี้ พอเหงื่อเริ่มแตกแล้วถือว่าถูกต้องแล้วนะคะ หายใจเข้ากางแขนออกนะคะ หายใจออกทวิตไปทางขวา มือขวาแตะไปด้านหลัง และพับตัวลง ทำเหมือนกันนะคะ เปลี่ยนข้างค่ะ หายใจเข้าขึ้น หายใจออกบิดไปทางซ้าย แตะไว้ที่เท้า หายใจเข้าขึ้น หายใจออกบิดไปทาง ขวา มือ รอบสุดท้ายค่ะ กดหน้าอกลงไปแตะที่ หน้าแข้งได้ทำได้เลยนะคะ แต่ถ้าเท่าที่ไหวได้ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ถึงไม่เป็นไรค่ะ วางมือกลับไปค่ะ จากนั้นประกบเท้าเป็นบัตเตอร์ฟลายเหมือนเดิมค่ะ หายใจเข้าชูสองแขนขึ้น หายใจออกเขม่วท้องค่อยๆพับลำตัวลงค่ะ อกของเราจะแตะไปที่เท้านะคะ ฝ่าเท้าประกบกันได้ให้ประกบนะคะ จะตึงที่ข้อต่อสะโพกมากๆเลยนะคะ จากนั้นหายใจเข้า หายใจออก ลำตัวพับอยู่เหมือนเดิมนะคะ เดินมือไปทางขวา ก้มพับลำตัวลง เขม่วท้อง เดินมือไปทางขวา เราจะได้ยืดที่สีข้างทางด้านซ้ายนะคะ จากนั้นหายใจเข้าค่ะ เดินมือกลับมาตรงกลาง หายใจออก ลำตัวยังพับอยู่ค่ะ เดินมือไปทางซ้าย ยืดสีข้างทางด้านซ้าย สะโพกขวา ได้ยืด สะโพกสีข้างขวา สะโพกขวา จากนั้นหายใจเข้า เดินมือกลับมาตรงกลาง แล้วเดินมือกลับเข้ามาหาลำตัว ยกลำตัวขึ้นค่ะ ทีนี้เราอยู่ในท่า ท่า เด็กนะคะ ค่ะ หายใจเข้าค่อยๆดันสะโพกลงไปด้านหลังนะคะ มือยื่นไปด้านหน้าให้ได้มากที่สุดนะคะ อันนี้เป็นท่าคลายจากท่าเมื่อกี้ที่เราบริหารเอวบริหารหลังกันค่อนข้างเยอะนะคะ ท่านี้ก็จะช่วยให้คลายนะคะ หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมา หายใจออกดันสะโพกไปด้านหลังให้ได้มากที่สุดนะคะ หายใจเข้าค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมฝึกในทุกๆวันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ถ้าชอบคลิปที่จอยทำนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ที่ช่อง YouTube คุณจอยให้จอยด้วยนะคะ